Một thì tức tức đây là con thì sụn con huối thì sụn nó cứng nó một lát điều là phô này ở đâu ạ ở nội thành ở này nhân... phần làm... này này ha lốm xở lốm xở đẹp trai trai đẹp trai đẹp trai trai đẹp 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 trai

ฉันามาแล้วโอ้โหแบบที่มันโหเพราะมันหนักนะมันจะได้หายอาครเอาโหนอยโอ้ยย What is? <laughs> เบี่เป,ไปน็นคราว <ไป S 2> หน้า<ไ>ป <นะ S 1> ีหน้ากระถินเจอกัน,กนอีกจะต้องมีเสื้ออย่างนี้ใส่เหมือนกันทุกคนดีครึ่งน,นะคะเดี๋ยวจับไห้แต่ว่าต้องออกนเอง <laughs> กไก่บัวบัวผู้ชายดีใจผู้ชายดีใจนี่นี้มาสวัสดีค่ะสวัสดีครับว่มีมีไม่พอดุงแล้วมีก็มีมันไม่ใช่มาเนี่ยราเนี่ยกลัวว่าจะหนักไปหน่อยเข้มไปหน่อยก็เลยแต่กเติดไปแล้วแต่ไม่ได้เป็น้ะบกด้นะม้าอยู่ไหนม้าอยู่นี่นี่ไอ้หมูมันทำให้ไอหมูเป็นเมืองจีนด้ว่ะเนี่ยอะไรวะเมืองจีนเอาไปด้วยไ้่ มีเมีไเหรอ่าวที่แล้วมาไม่ไี้เล่นเพราะไม่มีนี่แหละมาพบคนเลยมาเนี่ตัวเก่งเจ้าเก่งอ้ยตำรวจมาจะเล่นแบบโจกตำรจมาสวัสดีตำรวจ็เ่งเก่งตวาโอ้ยตาโบชัวแล้วอโบชัวโบชัวน่ารักจังแล้วข้ามาคราวหน้าจะลดให้อย่างนี้ไหมลูก เก้าก้แปดแปดแปดคือไม้เอกรถมาเยบอกว่าดนเขาจางไนต้องอแปขต้องาะเพละเวที่พละเดทเขาคนะกับเขาวางไว้หรือเปล่าเขาวางเเป็นไรเขายไเขไแต่เราันนี้นะครับก็โทครับมันต้องมีการ กองเขาไม่ต้องปรับเขาถ่ายได้เลย